สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unboxing Show นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวงาน Glitter and Glamour อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น Bulma นะครับ ก็เป็นตัวที่ 2 แล้วนะครับ ตัวนี้มีก่อนหน้านี้จะมี Bulma มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ในลายนี้ ก็เขาทำซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนชุดนะครับ จะเป็นคนละชุดกันนะครับ ชุดที่แล้วจะเป็นชุด Bulma ถูกถือปืนนะครับ อันนี้จะเป็นชุด Bulma ใส่หมวกนะครับ ก็ตัวนี้จะมี 2 สีเหมือนเดิมนะครับ มีสีแดงกับสีฟ้าเนาะ ตัวนี้ฟ้าออกเขียวๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีพิเศษนะครับ ตัวสีแดงที่เป็นสีหลักนี่ผมไม่มีนะครับ ไม่ได้ซื้อมา โอเคครับ เรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ นี่จะเป็นด้านหน้าของกล่องนะครับ ด้านหน้าของกล่องนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ เป็นชื่องานนะครับเนี่ยครับ Bulma Two นะครับ Bulma ตัวที่ 2 แล้วนะครับสำหรับลายนี้ แล้วก็จะเป็น Bulma สวมหมวกแล้วก็ใส่ชุดนะครับนี่ลักษณะกล่องก็จะคล้ายๆเดิมนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นตัวรูป figure นะครับ หันข้างครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่ครับ นี่ด้านหลังก็เหมือนที่ผมบอกเนาะ สี A นะครับ สีปกติจะเป็นชุดแดงครับ ชุดสีพิเศษนะครับ จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ได้เป็นสีพิเศษมานะครับ แล้วก็ด้านหลังครับ ด้านหลังกล่องก็จะเป็นรูปนี้เลยครับ รูป figure เลยนะครับ สวยงามมาก ด้านบนนะครับ นี่ครับ มีสัญลักษณ์แมวทองเหมือนเดิมนะครับ เป็นล็อต Japan เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงแกะ3มุมเหมือนเดิม มือหนึ่งแน่นอนอันนี้ นี่ครับ เปิดมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีตัวเลขแล้วก็มีกล่องน้ำตาลนะครับ อันนี้เปิดยังไงเนี่ย <laughs> โอเคครับเนี่ย เปิดมันก็จะเป็นประมาณนี้เลย เห็นไหมเนี่ยโอ้ยถุงเท้าสีชมพูน่ารักเชียวเนี่ยครับ งานชุดนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็จะเป็นส่วนตัวนะครับ นี่ส่วนตัวนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนเสากับส่วนที่ค้ำนะครับ แล้วก็เป็นส่วนฐานนี่ฐานชุดนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะ อันนี้จะเป็นส่วนฐานนะครับ ฐานนี้ก็เป็นฐานธรรมดา สีดำวงกลมธรรมดาเลยนะครับ ไม่มีลายอะไรเลย นี่ครับมีแต่บันเทสโตปี 2019 นะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่า <laughs> Made in China นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ค้ำนะครับแล้วก็จะเป็นเสาเนาะ ผมว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับเอาเสามาต่อกันประมาณนี้นี่ ค้ำไว้ ตัวน่าจะใหญ่ครับ นี่ครับเรามาดู กันเลยนะครับ สวยงามมาก ดูสิโอ้โห ครับ <laughs> ดูเอาละกันเนาะไม่รู้จะรีวิวยังไงนะครับอันนี้จะเป็นส่วน รองเท้ากับถุงเท้านะครับ สวยจริงๆถุงเท้าสีชมพู นะครับผิวเขาก็ยังทำเนียนเหมือนเดิมนะครับ ตัวละครหญิงนี่ทำดีจริงๆDRAGON BALL นะครับมันก็จะเป็นส่วนขาเนาะแล้วก็จะเป็นกางเกงนะครับ นี่ไงกางเกง นี้ทำออกมาสวยเลยนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับ ทำสวยจริงๆกางเกงเหมือนเลย นี่แล้วก็อันนี้จะเป็นเสื้อนะครับ เสื้อมีเสื้อซับในด้วยนะครับ เสื้อขาวข้างในเนาะ โอ้โหตัวนี้สวย ข้างหลังเป็น F39 นะครับก็ไม่รู้ความหมายเหมือนกัน <laughs> ครับมีตรา ดาวด้วยนะครับแล้วก็หน้านะครับนี่ดูหน้า Bulma ซะก่อนครับน่ารักมากโอ้โหหน้าสวยเลยนะครับเป็นผู้หญิงที่สวยเลยแล้วก็ผมจะเป็นสีม่วงนะครับ นี่ โอ้โหตัวนี้สวยเลยครับ Bulma ตัวมึกตัวแรกก็สวยครับตัวนี้ก็สวย โอเคครับเรามาประกอบกันเลยนะครับ ประกอบก็ไม่มีอะไรมากมาย อันนี้เมื่อกี้ผมก็ทำให้ดูแล้วเนาะ นี่ อันนี้ประกอบประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เอาขา มาใส่ที่ฐานนะครับ ประกบเข้าไปเลย ผมรู้แล้วไม่น่ามันต้องมีตัวค้ำนะครับเพราะว่า มันไม่มีอะไร <laughs> ยืนเดี่ยวๆนี่ล้มแน่ๆโอ้แต่ก็ยืนได้อยู่นะครับ ฐานค้ำซะหน่อย นี่นะครับค้ำส่วนขาแบบนี้ จริงๆไม่มีที่ค้ำก็ยืนได้นะครับแต่ผมคิดว่า ตั้งไว้นานๆแล้ว น่า จะลงครับเพราะว่าช่วงบน Bulma นี่หนักเลยนะครับส่วนตัว โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับแจ่ม สวยน่ารัก นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับงานนี้ประกอบตัวเข้าฐาน นะครับ โอเคครับก็สุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปผมรีวิวให้ดูชัดๆอีกทีนึงนะครับถ่ายเป็นรูปกับวิดีโอหมุนรอบเนาะ ครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับสำคัญตรงที่ปุ่ม Subscribe นี่ครับขอบคุณครับ